สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า ยี่สิบห้า ปีบาร์บีคิวพลาซ่าโซโลกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง อาหารปลาซากุระ บริษัทสายการบินไทยจำกัดมหาชน อิชิตัน หกสิบ วัน หกสิบ ล้าน
อ้าวมาอยากวาดกันเถอะตอนนี้นะครับเราจะเริ่มที่คุณเอกเลยคนแรกเลยให้เกียรติเลยนะครับมาเลยครับเชิญครับ
เจ้าป้า
นี่ก็ดูเป็นศิลปินนะ นิ้วเนาก็งดงามก็ดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหถ้าไม่ได้จะขำ
งั้นขำก่อนเลยดีกว่า
อ่ะพร้อมนะครับครับ คำใบ้ชุดที่สาม เริ่มครับ
หัว หินทรายกระดาษต้นไม้องุ่น
ถูกค่ะ
มือ
มือค่ะ
มือยาว
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ตูดขี้
ขี้ถูกค่ะ
คำแรก
ขี้ ขี้ตา
ถูกต้องครับ
ต้นไม้มะม่วง
เขียนตัว
คน คอ
มีมีคำว่าคอค่ะ
บีบคอ
ถูกต้องครับ
ถูกค่ะ
ขวด
มีคำว่าขวดค่ะ
ขวดน้ำขวด คอขวดดึงดึงเปิดขวด งัดขวด
ผ่านครับ
ผ่านครับ
คอ
คอค่ะ
คอวี คอกลม คอคอคอระฆัง อะไรพี่อะไรอะคออะไร
โอ้เริ่มมาวาดได้ดีทุกภาพเลย ค่อนข้างชัดเจนนะครับไม้เนี่ยคอเนี่ยลำบากนิดนึง
คออะไร
คอหอยฮะ
หอย
ไม่พอแกจะชี้ได้คอแล้วแกจะชี้ ก็ชี้ไม่ได้
ชี้ไม่ได้อาย
ไม่แต่คุณเอกทำไมคุณเอกต้องวาดตัวนี้ขนาด
เออวาดเล็กไปนิดนึงอันนี้ฝาขวด
ฝา
ฝาขวด
ชี้ไปเน้นตรงฝา
แต่แต่คนไทยก็เก่งนะทายไปได้เรื่อยๆสุดท้ายก็ทายว่าอะไรวะคอระฆัง คอระฆัง
คอระฆัง
แต่ไม่น้อยค่ะสี่ภาพสี่คะแนน
สี่คะแนนแล้วครับ
เยี่ยม
ถือว่ามีฝีมือทีเดียวถือว่ามีฝีมือทีเดียวนะครับ
เยี่ยม เยี่ยมไม่น่า
ต่อไปคุณเฟียสครับเชิญครับ
ไทย โอ้ย
เยอะนะพี่ไอ้ไอ้มือพี่อะมือผมเดามั่วเลยมือ
อ่ะ คุณเฟียสพร้อมแล้วนะครับ เขาทำได้เท่าไหร่นะ
สี่ค่ะ
สี่นะครับ พร้อมครับ คำใบ้ชุดที่หนึ่งเริ่มครับ
ข้ามครับ
ผ่านครับ
หน้า
แก้วน้ำ หูแก้วแก้วถ้วย
มีคำว่าถ้วยค่ะ
ก้นถ้วย
ก้นถ้วยครับ
ตา
มีคำว่าตาค่ะ
ตาใหญ่ ตากว้างตายาว เบิกตาตา ตาโต
ค่ะ
กล่อง ขนมปัง กล่องของขวัญ โบลิบบิ้น
ริบบิ้นถูกค่ะ
น้ำหอมไฟฉาย
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โหเพราะว่าแต่ละคนเขามีฝีมือทีเดียวนะครับ
เขาวาดกล่องสวยมากนะ
ดีเลยล่ะอันเนี้ยอันนี้ก็เกือบไปถ้าถ้ามีเวลาอีกนิดนึงต้องได้แน่เป็นหลอดไฟนะครับได้คำว่าไฟมาแล้ว คะแนนเป็นไงครับ
นิดเดียวเองนะคะตามกันนิดเดียวสามภาพสามคะแนน
อ่ะยังยังสูสีกันอยู่นะครับครับ คุณปอนครับ
ศิลปินไหมเนี่ยศิลปินไหมเนี่ย
คุณปอนได้คำใบ้ชุดที่สอง เริ่มครับ
หลังรถไฟ ฟันปาก
ฟันค่ะ
ฟันฟันคุด ฟันกรามฟัน ฟันหน้าฟันหลัง
ฟัน
ฟันหน้าถูกค่ะ
ฟันหน้าครับ
ปลาปลา
มีคำว่าปลาค่ะ
หัวปลา
หัวปลาถูกต้องครับ
หัวใจ
มีคำว่าใจค่ะ
หัวใจหัวใจ กินหัวใจ
มีคำว่ากินค่ะ มีคำว่าใจค่ะ
กินใจ
ถูกต้องครับ
ปาก
มีคำว่าปากค่ะ
ยกปาก ขยับปาก ดึงปากหิ้วปาก หิ้วปากหม้อก็เก็บปากหม้อ
มีคำว่าหม้อค่ะมีคำว่า
ปากหม้อ
ปากหม้อครับ
แมว
มีคำว่าแมว
แมวน้ำขนแมวหนวดแมว
หนวดแมวถูกต้องครับ
คนคน
โอ้ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆนี่ไทยว่าอะไรนะทีแรก
รางรถไฟ
รางรถไฟ ผมว่ารางรถไฟ
มันไม่เหมือนฟัน
เป็นผมผมก็ไทยรางรถไฟ มันโอ้โหใครจะมาฟันขนาดนี้นะ
แต่พี่ก็พูดถูกนะ
แต่ก็ถูก
ก็พูดถูกฟัน
แต่แต่ว่าคุณวาดอะแย่
ผมกำลังวาดใหม่
คือหมายว่าถ้าฟันขนาดนี้มันก็กินรถไฟได้นะผมว่า
โอ้
คะแนนครับ
ดูถูกศิลปินท่านนี้ไม่ได้นะคะห้าภาพห้าคะแนนรวมเดิมเป็นเก้าคะแนน
เก้าคะแนนครับเอา นำไปหกครับตอนนี้นำไปหก
หกนะหก
มา
หกเสมอค่ะ
คุณฤทธิ์ครับ
ฟันพี่ถ่ายได้ไง
คุณฤทธิ์มาอาจจะเคยดีไซน์เพชร
อ่า
เขาร้านเพชรเขาอาจจะวาดดีทรงดีไซน์
โอ้โห
อ่า
ใจเอาซะเลย
เป็นไงล่ะดูยิ้มยิ้ม
คุณฤทธิ์ได้คำใบ้ชุดที่สี่ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เริ่มครับ
ปลา
นี่คำว่าปลาค่ะ
ปลาพุงปลา
ผู้ป่าถูกต้องครับ
ถูกค่ะ
ใจ
มีคำว่าใจค่ะ
ใจพองพองใจใจพองพองใจใจกระพือใจเต้นตุกตับ ทุกใจ ใจ
ข้ามครับ
ผ่านครับ
คนผู้ชายผู้หญิง คอตัว
ข้ามครับ
ผ่านครับ
กอง ช้าง ไม่ต้อง
ข้ามครับ
ไม่ต้องลบครับวาดไว้ไม่ต้องลบ
ผู้หญิงผมหัว
มีคำว่าผมครับ
ผมผมยุ่ง
ผมยุ่งถูกต้องครับ
ตูดขี้ ขี้ฟันขี้ปากขี้หน้า
ข้ามครับ
ไม่ได้ค่ะ
ขี้แก้ม โอ
หมดเวลาครับ
้
ผม
โอ้ลบ
ผมผมผมทำลายหลักฐานไปหลายรูปแล้ว
ไม่น่าลบรูปนั้นเลยโอ้
นั่นน่ะสิ ลบได้ยังไงโอ้โห
อะไรอ่ะ
โหสวยจริงๆที่บอกเลย
หวี
ช้างอ่ะเหมือนนะ
ช้าง
สวยมาก
เหมือนมาก
มันคือรูปอะไรครับ
สวยไหม
หวี
สวยมากหวีค่ะ
วาดช้าง
คะแนนไปสองความสองคะแนนรวมเดิมเป็นห้าคะแนนค่ะ
เย้
โอ้โห
อ่าก็ต้องยอมรับละ วาดหวีให้เป็นช้างได้อะ ไม่ใช่ทำง่ายๆ
แต่เป็นช้างที่สวยจริงๆไม่น่าลบ สวยจริงๆเหมือนช้างมากเลยอ่ะ
เก่งว่ะ
อ้าว ก็เป็นที่รู้กันไปนะคะ
ใจใหญ่ครับ
ว่าทีม เอาชื่อทีมมาหน่อยสิใครชนะเนี่ย
ชื่อทีมแหนมนิดพลังแซ่บ แหนมนิดพิชิตแสน
เราย้ายทีมแสน
แหนมนิดพิชิตแสนนะคะ
ตอนนี้ไม่ใช่อาจจะพิชิตแสนมันจะไปชี้รถเราเลยนะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นคุณฤทธิ์นะคะคุณเฟียสนะคะคุณฤทธิ์สะสมเดิมไว้ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะรวมในรอบนี้ สองหมื่น เป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
รับไปเลยครับ
ส่วนคุณเฟียสนะคะสะสมเดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะรวมรอบนี้ สองหมื่น เป็น สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
รับไปเลยครับ
รอบหน้าสิคะรอบหน้า
เดี๋ยวได้พบนักวาดตัวจริงฮะ
ค่ะใน
รับรองไม่มีหวีเป็นช้างช้างเป็นหวีไม่มี
เขาเป๊ะเป๊ะเขาเป๊ะเป๊ะในช่วงอูดี้เกิดมาวาดค่ะ
มาตามนัด มาตามนัด